เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆชาวช็อตทุกท่านเลยวันนี้ก็อยู่กับผมนายยูเช่นเดิมนะครับ วันนี้จะมาเล่นในโหมดแข่งรถนะฮะ ซึ่ง ไม่รู้ว่ามันสนุกยังไงนะเห็นเขาเล่นกัน ผมก็เลยอยากลองว่ามันสนุกยังไงนะครับ วันนี้เลือกเป็นรถเอ้ย Bumblebee เอ้ยมันบังคับยากจังวะ นะ Bumblebee ติดปืนไฟนะครับ400นัดเลยทีเดียว โอ้ยแรงมากใจเย็นพวกขึ้นก่อน เดี๋ยวเจอกันเฮ้ยใช่โอ้เพื่อนเราด้วยว่ะ มันมีให้กดในตัดด้วยนี่แต่ว่าผมยังไม่อยากกดนะ โอ้โหรถแรงรถแรง หามันหาไม่เจอมันฝั่งมี2คนนะฝั่งผมก็มีฝั่งผมมี3นะ ไปแล้ว เฮ้ยเขายิงกันแหลกเลยว่ะกูยังหาใครเอ้ยนู่นมันบวกกันอยู่นู้นไปแล้วเอ้ยเฮ้ยรถกูสะบัดรถกูสะบัดเอ้ย เดี๋ยวนู่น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  ไปดิโอ้โหอ้าวเชี่ยมึงเก็บไปแล้วอ่ะนั่นไง มึงเจอกูอ้าว นี่เผาแม่งเผาแม่งเอ้ย แม่งลากู เอ้ย เชี่ยนั่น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 เดี๋ยวดิกูเลี้ยวขวากูกดขวาเนี่ยโอ้ เฮ้ยแล้วแม่งหลอยตูดแล้วกูหันยังไงเนี่ยเอาไปแดกเดี๋ยวดิผมหันรถเนี่ยไม่เป็นเลยอะ ไอ้เนี่ยเนี่ยผมหันขวาหันซ้ายแม่ง หันคนละทิศคนละทางกับกูเลย ขับยากฮะไอ้ช็อต ไม่ใช่เกมขับรถนะเป็นเกมยิงโอ้ยแม่น่าสะบัดเฮ้ยมึงอยู่นี่เองเดี๋ยวดิ กูหันคนละที่กับมึงเลยยานโดนโอ้ยโดนเมื่อกี้นะกูตายห่าแน่นอน นั่นศัตรูเราศัตรูเราอู้ โหดมาก โหดมาก โหดโหดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้ เอ้ยผมขับรถไม่เป็นเชี่ย กูขับรถไม่เป็น ไปครับไป เราไม่เคยกลัวฮะฆ่า5ตาย1เอง กูฆ่าไปแค่ตัวเดียวเองแม่งบอกกูฆ่า5ตัวนะ ยังไม่ฆ่าใครเลยนะฆ่าไปคนเดียวเอง มาขอเรียนรู้ก่อน ว่ามันดิฟยังไงนะนั่นนั่นนั่นใครนั่นเพื่อนเรานั่นศัตรู มึงตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พ่นไฟ โอ้ เดี๋ยวนี่มันคืออะไร วู้ Bumblebee กูก็ทิ่มไปจัด มึงอีกคันหนึ่งครับมึงอีกคันหนึ่งเฮ้ยมึงหลอยกูเหรอไอเด็กน้อยไม่ได้แดกนะ กูขับไปแล้วเดี๋ยว แล้วขับยังไงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนสัตว์เอ้ยพวกมึงแม่งโกงชิบหายเลย มานี่ไอเด็กเชี่ยเนี่ยรถมันแรงเกินอ่ะ โอ้โหผมก็เปลี่ยนรถได้ไหมเอารถไปเตาๆหน่อยแล้วกันนะแล้วก็เปลี่ยนปืนสักหน่อยนะ snipe ไปเอา snipe มาเล่นมา ค่า19เว้ย ค่าตอนไหนก็ไม่รู้นะไป เลย ตอนนี้ยังมึงเสร็จกู เฮ้ยเดี๋ยวดิกูยังขับรถไม่เป็นเลย โอ้ยสองอู้ยแค่เยอะเยอะ มึงเสร็จกูไม่ได้แดก ชนแล้วหนี นั่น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  ดิบดิบกูดิบ ดิบต้องทำอย่างนี้ดิมันเล่นยังไงวะ เมื่อกี้มันฟุกนะที่ดิฟได้มีคนอยู่ข้างหลังผมผมไม่สนใจเอาชี้นี่ก่อนเลย เดี๋ยวดิรถสะบัดรถสะบัดแรงจัดแรงจัดถนนลื่นถนนลื่น มันไปนู่นแล้วมันหนีไปแล้วไล่กัน กูไม่เคยนึกว่าชีวิตกูต้องมาเล่นเหี้ยปัญญาขนาดนี้นะเนี่ย มันอุ๊ยติดแล้วว้าวว้าอย่าชนกูอย่าชนกู บึ้มบึ้มกูไม่ได้ด้วยฮะ เออใช่เอ้ยชนน้ำเหี้ยอะไรเหรอ ถอยหลังก่อนมันใช้ได้เนี่ย ไม่เคยคิดว่าจะมาเล่นอะไรปัญญาอ่อนขนาดนี้นะ เฮ้ยจะ100 ตัวแล้วว่ะ กูยังออกจากฐานไม่ได้เลย ขอลองใช้ snipe หน่อยได้ไหม ปู ปู snipe 30 นัด32 นัดปูเย็ดแค่โคตรกาก ปูปูปูเฮ้ย300ว่ะอู้เย็ดแค่ เดี๋ยวผมเอาปืนโหดๆไปสู้กับมันก่อน ไม่เลย shotgun ปัง กูเล่นไม่ได้ shotgun นี่หว่า เล่น snipe นี่หว่า นี่รถสีเทาอะ เดี๋ยวดิ ยังไม่หมดยังสนุกอยู่เลยเดี๋ยวต่อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอไปเริ่มเกมใหม่ก่อน มาฮะอยู่กับเกมที่2แต่ขอเปลี่ยนเป็นรถ กลางๆหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันวิ่งเร็วเหลือเกินนะฮะเมื่อกี้เราติดค้างอะไรกันอยู่ไว้ shotgun ใช่ไหมเอ้าเปลี่ยนรถแล้ว มันเหมือนกันไหมชื่อมันเหมือนกันนะ ไปครับ shotgun 32นะ ปุ๊บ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  นี่เป็นไง ไปเดี๋ยวปืนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวดิอาร์มี่ใจเย็นอาร์มี่กูอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังมึงมึงไม่ได้รอดไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วกูหรือมึงไม่รอดใครกันแน่ไม่รอดเดี๋ยวรถกูติดอะไร ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปั๊ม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 ไม่ได้แดกนะขอเป็นปืนหน่อยแล้วกัน เอาเป็น เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงปั๊ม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 กูยิงไม่ได้กู reload อยู่สัตว์เอ้ย ไม่เล่นยากอะเนี่ย เอาโหดๆมาเล่นเนี่ยบอมเนี่ยบอมนี้เลย ไป ไปครับ ไหนใครห้าวเฮ้ยชนทำไมเนี่ยพวกเดียวกัน เอาใครชนกูเนี่ยสัตว์มันมาแล้ว มูดิบดิบ ไอสัตว์ยิงเข้าหัวกู ไม่ได้แดกไม่ได้แดกปั๊มปั๊มปั๊มนี่เฮ้ยเป็นแม็กเป็นแม็กปั๊ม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  ยิงดิยิงแม่งไม่ยิง เฮ้ยมีสองนัดแบบบอมนี้เช็ดเข้หน้าค้นหาเนี่ย โอ้ สัตว์เอ้ยมึงนี่พุ่งออกโคตรช้าเลยเดี๋ยวจะยิงกูโอ้ยตะลุมบอล มันมาก เดี๋ยวรถกูไม่เป็นรอยอะไรเลยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเล็งดีๆ เฝ้าอุ้ยบินบินเฝ้า ไอสัตว์เอ้ย มาแล้ว โคตรแรงครับปูปูปัง ตุ้งปุ้ง เออความ สัตว์ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อนมันไม่แรงนะ มึงเจอปืน ไหนดีปืนนี้ไปเลยแล้วกันเฮ้ยไม่เอา shotgun ดีกว่า ไหนวะนี่ไป ฟู ฟูเจอกูไหนรถกูไปไหนแล้วรถกูจะพังแล้ว โดนไหมไม่โดนไม่ไอ้เหี้ยรถแม่งมาขับยากมาก มึงโดน shotgun กูรถแม่งมาขับยากมากต้องไปฝึกอะนะฮะ แต่มันมานะบนสะพานนั่นไงมาแล้วมาแล้ว รถกู รถกู ไปไหนไอ้หนูเฮ้ยนี่เดี๋ยวมาเล่นบอมหมูมาเล่นบอมหมูมาเล่นบอมหมู ไอ้สัสเอ้ยกูไม่มีบอมหมูกูขับรถไม่เป็นมึงเข้าใจคำว่าขับรถไม่เป็นไหมนี่เป็นไง มานี่มานี่มานี่ไอ้หนูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุมลุมโอ้โหอะไรวะแม่งลุมเชี่ย ไม่เล่นแล้วขับยากมากๆฮะไอ้รถส้นตีนเนี่ย ไม่ไหวฮะค่า42เนี่ยเขายังไม่ได้ทำหาเลยเนี่ยเป็นอะไรที่ไร้สาระแล้วก็จบไวมากแต่มันสนุกดีนะครับโอเค วันนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์แล้วก็ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะที่สำคัญคือSubscribe แล้วก็คอมเมนต์นะฮะอยากเม้นเลยเม้นเลยนะ เม้นด่าไม่เอาดีกว่านะฮะแต่ว่าห้ามทุกคนไม่ได้แล้วใครอยากด่าด่ามาเลยแต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> นะครับวันนี้ก็คง ขอไปเท่านี้นะฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย